สูตรเส้นที่1ยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ยก1ข้าม1ยก1ข้าม2ยก2ข้าม2สูตรเส้นที่2ยก4ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ข้าม1ยก3ข้าม1สูตรเส้นที่1ยก1เอ้ยขอโทษค่ะยก2ข้าม2ยก2ข้าม2ยก1ข้าม1ยก1ข้าม2ยก2ข้าม2สูตรเส้นที่2ยก4ข้าม2ยก2ข้าม2ยก2ข้าม1ยก3ข้าม1สูตรที่ใช้ในการสานนะคะก็จะมี2เส้น2สูตรตามนี้นะคะสานสลับกันไปเรื่อยๆจนครบทุกเส้นเลยค่ะ ก็ สูตรเส้นที่1นะคะ